สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิว M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าสี่ นะครับ นี่ครับยางหน้าครับ สวยๆเลยครับ ยางหลังครับดอกดอกดีอยู่นะครับ คันนี้ใช้งาน สองพันเก้าร้อย นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่น ครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานสามครับ สนใจนะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นครับ รถอยู่ที่อำเภอบารกรรมพิษณุโลกนะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องนะครับผม ระบบใช้งานปกตินะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ระบบ shuttle เดินหน้าถอยหลัง เร็วครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นครับผม มีใบดันหน้าแล้วก็ ผานสามครับ รถสวยนะครับ เครื่องดีครับ เกียร์ดีครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ อ่า ขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้ปกตินะครับผม ระบบ shuttle เดินหน้าถอยหลังเร็วนะครับ นี่นะครับ แห้งๆดีนะครับผม สนใจติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ครับ รถอยู่อำเภอบารกรรมพิษณุโลกนะครับ สองชิ้น ห้าแสนแปด ครับ ต่อรองได้ครับ มาลองขับดูได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ